สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับต๋ง ต๋ง เซลล์อีซูซุเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวรุ่น mu-x Phantom Collection นะครับ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 1,506,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะครับ ว่าแต่งสวยๆแบบนี้ใช้กับรถเท่าไหร่ในท้ายคลิปนะครับ แต่เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมพาดูตัวรถรอบคันก่อนว่าคันนี้ที่แต่งมีอะไรบ้างครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับที่ดูกันตัวรถเมื่อสักครู่นี้นะครับชุดแต่งสวยๆแบบนี้ใช้งานรถเพียงแค่ 79,900 บาทเท่านั้นนะครับหรือถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับติดต่อผมนะครับต๋ง ต๋ง เซลล์อีซูซุนะครับได้ที่เบอร์ 0625954464 นะครับหรือว่าถ้าอยากเจอผมตัวเป็นๆนะครับมาเจอกันได้ที่โชว์รูมอีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ